ครับสวัสดีครับแอด ยิ้มแล้วรวยกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับมาติดตามต่อครับ EP 2ครับว่าปู่ตาสีประท่านโชคให้เกแตงโมตัวใดครับเกแตงโมเพิ่นแต่งขันขึ้นคารวะปู่ขอโชคขอพรขอโชคขอลาภจากองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาครับมื้อนี้หรือว่าวันที่16พฤศจิกายนครับFC ท่านใดเป็น FC ของแตงโมติดตามไปพร้อมๆกับแอดยิ้มปู่ตาสีประท่านโชคตัวใดติดตามไปพร้อมๆกันครับ
สาธุสาธุสาธุนะโม เออมา หลังวันพระหลังวันศีลหลังวันพระมือนี้ขอกราบคารวะปู่ตาปู่ชีพระขาว ปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องวันนี้เป็นวันที่เกิดใช่หรือไม่
ครับปู
วันที่เกิดมันบ่ลืม
ครับ
หลังบุญกฐิน ก็คือวันที่6หลังวันที่6ก็คือวันที่7แม่บ่ลืม
แม่นอยู่ครับ
ก็ภาพป่าได้ชื่อ 366 837 366 837ฟังอีกครั้ง ฟังอีกบ่เรื่อง
<laughs> ฟังอยู่ครับปู
366 837พ่อบอกคือว่า
คิวครับ
ใช่มันมือเกิดไหม
นี่ครับ
เอโควะ
อีโคครับ
นี่จะข้อแม่นของกูแต่
ครับแม่นนี่ดีปู
ไม่มีใครอย่างรู้ได้เห็นบางคนขนาดเล่มเหรียญมาเรื่อง
ครับ
มันตรงได้กันไงหรือเกิดนะ แค่บอกตัวเดียวมันถือเลย
ครับว่าจ่าปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
เรียกคลิปตัวคนไหนเริ่ม
ครับ
บอกตัวเดียวว่าไม่เก็บทุกทางนะเริ่ม แม่นบ่เริ่ม
แม่นครับ
น่ะให้มันได้จังค่ะ
โอ้ยวันที่16อยากให้มันแม่นดีได้อปู
มันก็จังค่ะเริ่มได้จังดวงให้มันก็เริ่ม จะมาเคาะจะมาแคะ แต่อยากให้คิ้วก็คือให้มันถือทำไม ก็คือว่าไอ้โคตรพอ
เออบ่ได้โทษครับ
ว่านี่ท่านผู้ใดก็คือเลขคือว่าให้ฟัง หูจักบ่เรื่อง
บ่ครับบ่รู้จักครับ
คือความฝันไม่คู่รถ
ซื้อความฝันแม่ครูโลด
สาธุครับ
ท่านใครอยากถือน่ะคือว่าบ่บอก
สาธุสาธุ
ท่านบอกว่า
สาธุครับ
อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องฮิม
ครับปู่
ทางช่องยิม ทั้งบุญคือเก่าแหละคือพอใช้คุ้มทางไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่แม่ครูพาช่างลูกก็จะช่างไปเรื่อยๆลูกร้านที่รวมบุญมากขอให้เจริญเจริญ ให้เงินไหลน่องให้ช่องไหลมาให้เงินไหลเข่ามาคือจังมือเข่ามือหนังแล้วลูกเด้อ
ลูก FC ฝากมาใส่กฐินเด้อปู่เด้อแต่ว่ายิ้มบ่ได้ขึ้นบ่ทันครับปู่
ใช้กระถึงใช้หยังก็ได้บุญคือเก่านั่นแหละแม่ครูก็ถือไปเฮ็ดใช้เจดีคือเก่าแหละเด้อ
ครับปู่ ครับปู่
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ลูกหลานเขาไปห่วงมากก็คือล่ะเอาได้บุญน้ำกันเด้อลูกเด้อ
ครับ สาธุสาธุปู่
บ่ใช้กระถินก็ได้คือเก่านั่นละ
ครับ
ใช้ผับป้าก็ได้
ครับปู่
ได้เหมือนกันละ ดีกว่าไม่ทำ อันนี้ FC ผ่านมาข้างแตงโม หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมาจะเป็นนอทอพิมล นั่งราชจีนั่งประเสริฐกิติพัฒน์ระมุนจำนงวัชรี พร้อมกับ อีหยังบุระบุร่ำตรงบ่อีหยังบุเขียนถือบ่บุนั่นก็ได้
จ้าปู่ ถูกอยู่จ้าปู่ เพิ่นร่วมบุญหลายอยู่
วิรัตแล้วก็วราวัน อ่อนภูนศรีแล้วก็นักนิด มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับไร้มือหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้นางชมกิจชาทองร่วมขายคุ้มทางบุญมาไม่เป็นไรหน่อยไร้บ่ได้ว่ากันเนาะลูกเนาะดูที่เฮาอยากเคยอยากแข่งเอาจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อทำมาขาขึ้น ทีนี้ของนอชอยุพาวัน พร้อมครอบครัวแล้วก็นางพานิกานางสาวกุลวราวงจำปาบ่ตกเครื่องบินดอก บ่ตกดอกเครื่องบินน่ะนะมันจะถือตกไว้คือพูด
<laughs>
ในกุ๊ก
ง่อมแดดหลายปู่
ใครเจ้าเขาบ่ตายเลยนะเรื่อง
<chuckles> ครับปู่
บ่ได้งานโตมันดีแล้วก็
ครับ <chuckles>
ว่าคือให้ได้งานอยู่แต่ว่ากะลิกลมยืม
ครับ
ยืมก็แค่เฮ็ดงานนะพอจะให้งานตัวเขาว่าค่ะเนาะ
<chuckles>
ม่วนเด้อเรื่อง
ครับปู่ ครับ
ม่วนคักม่วนแน่
ครับ
พอละฮ้อนนะเรื่อง พอไปโดดน้ำตามบ่เรื่องบ่ได้เงินว่ะ
<chuckles> บ่ได้ยินครับปู่
ไปโดดร่วนน้ำตกปูตานั่นเด้อ
ครับ
พอสบายก็มูเด้อไปร่ำดูหั่น
โอ้ปู่ไปโดดน้ำได้ติปู่
ว้ายมันฮ้อนพอกระโดดตุ้มบอกแล้วเรื่อง
ครับ
ยืมมาเด้ออาบน้ำพอเอิ้นหูอื้อแล้วยืมกระถืออื้อ
บ่ได้ยินครับปู่ <chuckles>
หูทั่วร่มถือมายืมก็ได้
ครับ ยิ้มบ่มีวาสนาดอกปู่
แล้วบางอีนั่งขายเหี่ยนอย่างเยี่ยม
ครับ
เขาอยู่คือหมาวอนี่ป่า เฮียนไปอาบน้ำไปเฮียนเพราะว่ากระเทือนเลยล่ะ บ่บอกน้ำพ่อก็เรียกเจ้เลย
ครับ
เอื่นรู้ว่าคือว่าบ่เอื่นพ่อกับไปน้ำโป๊กเชื้อเนี่ย สบายสบายคนไหนเรื่อง
ครับปู่
อ้าวลูกร้านที่ร่วมบุญมาเจริญเจริญนะอีนางคุณวราและอีนางยุพาวัน ช่วงมาดำด้วยเด้อลูกเด้ออยู่ดึกไม่แห้ง ค่อยเปลี่ยนค่อยไป นกตาต้าขีหานงพร้อมครอบครัว149ว่าซั่นเรื่อง มันคือทางมันคือบาทเขาบาท149 บาท คือลูกข้างร่มคือเก่าเนี่ยไม่คู่ร่ำมือนั่นว่าค่ะ ร่ำว่าคือเก่าคือเก่าคือไงอีพอว่าค่ะ นะ เอามาก่อนร่ำบอก นั่งตาตาบอกน้ำฝันบอก นั่งตาตาฝันยังไม่ฝันไม่คู่ฝันยังฝันแล้ว แม่คู่ฝันเดี๋ยวบอกให้ฟังเดี๋ยวเด้อลูกเด้อ
ครับ
แล้วจะโชคไขมันให้มือโชคมือดาบมือโชคมือหมาแล้วตาตารอบขึ้นก็ร่วงให้มันถือเด้ออย่าให้ผู้เขาขาวบ่รำคาญ ถ้าอ่อนจะของพ่อตายเลย
ครับปู่
เครื่องไห้เครื่องเสียงกับของงาม
สะอ่อนเสียงเจ้าของหลายปู่
งามมวนไหนงามกับของกับงาม มวนกับมวนเจ้าผู้ข้างขางเครื่องอะไร ให้กูคือเบ้าก็คือว่ากูบ่เห็นดีเห็นงาม กูเลยโอ๊ตขาขับรถไปไหนคือเด้อก็ลงไปเองก็คือ ตาตาจะอ่านว่าใจของเป็นร้านปูตานะกูเลยหัวเพิ่นน่ะ
<laughs>
หัวเพิ่นน่ะ
ครับ
รักบอกให้ไก่เด้อ ถึงมันบ่ปากก็ได้บอกขี้กึม
<laughs>
ขี้กึมเด้อ ถ้าน้ำมือกลุ่มใจน้ำเมื่อไรข้าวผมมามัดหัวกูไว้นะเรื่อง กูอ้างน้ำอื้อน้ำกาจ้า มันคือใช่กูปวดกูเขินโอ๊ยกูมาโอ้กูมาอ่างอะไรเด้อกูก็คือเป็นตักกะแตนนะว่าค่ะ บอกขี้กึมพอน่ะ
ครับ
หรือว่าเขาบอกปากแห้งใช่เอาใช่เอาเรื่องน้ำกาจ้า ที่ได้เพราะเพื่อจะบังคับเจ้าผัวเนี่ย
ครับ
บังคับให้เขานั่งดูนั่นดูเขาก็นั่งมาอยู่
สอนสู่ยิ้มฟังวางหิละปู่นางกะตา
บ้าจังไหนยืมบ้าจังไหน
ตะ พญยิ้มแต่เป็นสาวท่านว่าโอ้ยงามงามผู้บ่าวผู้อื่นท่านว่า
โอ้ ป้ามันคือกล้าเว้าได้
<laughs>
ผู้ชายไปกล้างองอีนั่งกาจ้าว่าเจ้าของงามบอกป้า โอ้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  คืององคนน้องยืมเนาะ
ครับปู่
งองไม่เอาขายบ่ว่า คือได้เนาะลูกค่ะ อันนี้นั่งสบาย เงานี่โปรยทานขาทุขาทุแล้วลูกเด้อ โปรยทานมาร่วมถวาย น้ำแห่กระทิ้งน้ำแห่ผ่าปลาอือพ่อเอาถูกหมาแล้วลูกเด้อเอาโปรยทาน ได้รับให้แล้วนะลูกนะ นี่แหละคืองั้นก็ได้บุญรู้ดิ
ปู่ของลูกครับ
แกบอกเอ๋ขอสะสมทางบุญทางบุญไปน้ำอีพอเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาใหม่ มือหน่อยเฮ็ดตามหน่อยเนาะลูกเนาะ
ครับ
ว่าจะขอเครื่องเว้นหายบ่มือว่าแต่เฮามือ ลมหายใจรู้ว่าแต่เฮาแข็งแรงขอเฮ็ดไปลูกเด้อสะสมสร้างบุญไปเดี๋ยวก็จะได้ดีเอง
ครับ
ถึงเวลาก็จะได้ของมันเองนะลูกนะ
ครับ
อย่าเฝ้ารีบเร่งอย่าเฝ้าใจห้อนจะดีจะเฝ้าใช้เขาได้ละ
<chuckles>
แนวอื่นอย่าเฝ้า
แตงโมค่ะ
แตงโม
จ้าปู
ก็จะรู้ตัวเนาะ
จ้า
มือเงินก่อนเรื่อง
ครับปู่
แบบมือเงินก่อนคือเรื่องแตงโมวะ
<laughs> บ่ปู่
เงินก่อนเงินถุงเงินถังคุณเรื่อง มือเงินไปก่อนคุณเรื่องเนี่ย
<laughs> ครับ
คือพอเอ้ยคือเปิงทุกงากปานใดก็ยังมือเงินไปก่อนว่าข้าง เก็บไปเรื่องนี้พอใช้สมไปเมื่อเท่านี้ล่ะมันไม่จะไฟแดงหมายว่าข้าง คือก่อนนั่งแล้วก็มือเจ้าไฟแดงไฟเขียวพอได้ผ่านจากเขียวมือจะจวดกับจวดว่าข้าง เอาอย่างนี้ นางแตงโมวันนี้ช่วงบ่ายเนาะ
ค่ะปู
ออกช่วงบ่ายไปมันจังคือเจอไฟเขียว
จ้า จ้าปู
ถ้าไฟแดงแล้วมันสะดุดว่าเท่าที่พอกระสิมดร่มหายใจเดินใจใช้เงินก่อน เอากันคือ นางแตงโมเอาอย่างนี้ มันก็คือวิกหนึ่งวิกถึงเนาะ ช่วงบ่าย เอาพอคือให้ผ่านดูไปเติมน้ำมันสัก970 970น่ะไป
สาธุจ้าปู
เติมน้ำมันเข้าไปแต่มันเดี๋ยวมัน
สาธุสาธุปู่
มันคุกมันงานนะเนาะ
สองลูกค่ะ
เป็นเงินก่อนคุณเว้ย อีนาง นาคน้อยขอสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะอีพ่อนะ ขอโชคขอหมานให้อึกชื่อสายบุญน้ำอีพ่อเอ้ยมันจะพูดถูกๆหนักๆจะไม่อุกไม่อังในหัวมกหัวใจ กับของทุกข์บ่แล้วกับบ่อยากให้เพิ่นทุกข์นำว่าค่ะ เอาสิคอยอีดอกอีนางนาคน้อยแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นบางเวลา ไอ้หนุ่มผมยาวขนาดนี้กำลังจะเดินทางมา
<laughs>
มันบ่แคล้วคลาดบักอันนี้ละเรื่อง
นี่ล่ะเนี่ยมันอุกปู่
พอเป่ายังไงมันก็บ่ไป
<laughs>
กูนี่เป่าจนฉิวคนเรื่อง จนรากรอบคนเรื่อง เป่างากเรื่องข้าขาพอดื้อ แต่ว่าข้าขาเป่าไอ้หนุ่มผมยาวไม่ไปเลย พ่อกับกลุ่มใจก็ว่าคือเรื่องวิชาแข่งกับมันอยู่ อะไรมึงว่ามันยังกงอยู่ผู้เดียว พ่อกับมึงเบาอย่างก็พ่อถามมัน
ครับ
มันก็เคยอะเรื่อง
เฉยติปู่
มันก็หัวข้าพอเหมือน
ครับ
พอมันยังอย่างอยู่นี่เมื่อทำไมบ้านไม่รู้นะมันยังอย่างอยู่นี่ มันก็เคยแล้วไม่ให้ปากมากมาเรื่อง
<laughs>
เอามันว่าอีเนี่ย เพราะว่าหัวภาษามันเอาถึงไปเรียนน้ำมันใหม่ คือไปถามมันอยู่เรื่องมึงมันคือว่าอี พ่อกับงงอยู่เรื่อง งานไปวันนี้แดดเยี่ยมเยี่ยมไปน้ำข้างมันเรื่อง แต่ว่าคือเหตุใหญ่เพราะว่า พ่อกันย่างไปช่วงบางอย่างมันก็ยิ้มเงี้ยเงี้ยยิ้มยิ้มเงี้ยเงี้ยไป ยิ้มไปโอ้มีความสุขเนาะบักข้าวเรื่องเพราะว่า มันก็สนุกงานเนาะยิ้มเนาะ
ครับ
ว่ามีไผมันงานแข่งมันแหม มันสนุกงานจะยิ้มกับงานคือมันบ่ยิ้ม
อืม บ่ครับ
ว่ามึงไผไปแข่งมันเลยเนาะ
ครับ
ถนนนี่เป็นของข้ามันว่า
ครับ
มันมาเช่าแรงเช่าแรงเรื่อยๆแปลงเอิดเติดร่วมมือ
ครับ
โอ้กันขโมยได้พร้อมเรื่อย
ครับ
เขาเห็นเขาย่าน เขาตื่นมันน่ะ
ครับ
มันเชื่อไปเชื่อมาดูหลายเห็นกูบ่มาดอกว่าจังว่า กันได้รู้กันว่าผีได้คนนั้นเรื่อง
ครับปู่
ผีก็บ่กล้าเข้ามา เนาะ เอาอดเอาเท่านั้นละ กันบ่ได้ก็ให้มันกันมันเอา มือเท่านั้นตัวมันบ่ลืม
ครับปู่
ลูกหลานมันปางงาก็ตามหัวมันเถอะ บอกไปได้คือขั้นว่า ถือว่าบอกคนลูกหลานฉันรอว่า
ครับปู่
คือหนึ่งก็เบ้างามนะ ใครจะลืมว่ะ ลืมเบ้าง่ายก็ลืม
ครับ
เบ้ารู้ภาษาคน
<chuckles>
คือนั่งก็หันมันบ่รู้เรื่อง พอเบ้านั้นมันบ่เบ้าน้ำพอง
ครับ ครับ
พอช่องมันหนามันก็ยิ้มแง่แง่น่ะ
<chuckles>
เพิ่นนี่บ่เว้าน้ำโค้งกูว่า
ลูกหลานบ่เห็นปู่ครับ
มันเว้าน้ำดินนะ
ครับ
มันบอกกับดินกับหญ้ากับร่มไปนั่นเอง
ครับ <chuckles>
โอ้น้ำบักพร้าวหอมมาดื่ม
น้ำมะพร้าวหอมติปู่
หอมเป็นยังไงคือหอมค่ะหอมเลยเลย
อืม น้ำมะพร้าวหอม
กินแล้วหอม หอมมากมาก
บ่หวานติปู่
หวานหน่อยนึงแต่ว่าก็หอมหอมค่ะหอมเลยแล้วลืมเด้อ
หวานนะ ครับปู่
เอาอย่างนี้วันนี้พ่อจะให้รางวัลลูกหลานที่ได้ร่วมสร้างบุญกฐินเนาะ ได้ร่วมสร้างบุญกฐินหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามที่ร่วมบุญมาอนุโมทนาสาธุบุญกับองค์ปู่ตาปู่ดีของเฮาปู่ดีของเราเลขที่เท่าไหร่ยิ้ม
997ครับปู่โอ้ปู่ลี่
ว้าแพงยิ้มโอ้
970ครับปู่
ยยิ้มบอกงั้นก็เรียกว่าบ่ถือกักคือ
ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
ขนาดมาว่าพอบอกว่าถือ ทั้งองค์ปู่ดีเข้าใจยัง
ครับปู่
พบกับองค์ปู่คือพระขาวเลยคือ998เนาะ
ครับ
พ่อก็จะให้รางวัลลูกหลานพ่อได้คือเดินทางคืออยู่ผู้ดื้อตั้ง19 บาท งวดเนี่ย19 บาท
สาธุสาธุปู่
19 บาทเท่านั้นแหละลืม
ครับ
ไม่มากมายเนาะ
ครับปู่
นั่นละเพราะว่าลูกหลานมาหลายคน เอาออกกันคนละ19ก็สามารถจะสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ได้เนาะ
ครับปู่
งวดนี้เด้อ ทั้งรับงวดนี้ให้รางวัล เพราะว่าลูกหลานได้สร้าง มหากฐินใหญ่ร่วมกับองค์แม่ครูเนาะ
ครับ
พ่อก็เลยจะให้